โอ้โหคุณแสดงความคิดเห็นกันนะครับ แสดงความคิดเห็นกันน่าปวดหัวแล้วบางอย่างเหมือนไม่เข้าใจวงการพระเหมือนไม่เข้าใจพระ เหมือนท่านอยากจะโจมตีอยากจะด่าว่าพระอย่างนั้นนะไม่เข้าใจพระ เนี่ยคือแสดงความคิดเห็นอะไรกันเข้ามาผมก็โอ้โหนี่ผมเนี่ยบางคนถึงขนาดบอกว่าศาสนานี้เนี่ย ผมเสื่อมศรัทธานานแล้วโอ้โห นะมีเขียนเข้ามาอย่างนี้ด้วยเหรอ นะเนี่ยครับนะผมบอกเลยนะครับว่าทำไมผมถึงไม่ค่อย ได้ยอมนะยอมเสียเงินในการที่จะประชาสัมพันธ์นะเขาบอกว่าจริงๆมันต้องเสียเงินเพื่อประชาสัมพันธ์เพจประชาสัมพันธ์ นะ ออนไลน์แบบนี้นะครับต้องมีเสียเงินเสียทองแต่ท่านรู้ไหมว่าพอเราประชาสัมพันธ์ออกไปอ่ะ คนที่ไม่ชื่นชอบเขาเห็นน่ะแล้วเขาก็จะเข้ามาแล้วเขาจะเข้ามาด่ามาว่านั้นผมบอกว่าทำงานตรงนี้ยากนะลำบากจริงๆนะลำบากนะอย่างล่าสุดเนี่ยท่านรู้ไหมมีอยู่คลิปหนึ่งที่เกี่ยวกับ การสร้างนะสร้างเมรุ นะการสร้างเมรุ นะมีคนไม่เข้าใจเยอะมากนะ ไม่เข้าใจเยอะมากว่าทำไมพระจะต้องมานะสร้างเสนาสนะต่างๆทำไมไม่มีหน่วยงานที่จะเอา นะเอาปัจจัยมามอบให้นะครับให้พระอยู่เฉยๆแล้วก็นะมีหน่วยงานมาจัดการแล้วทำไมคนที่มอบพื้นที่ให้วัด ทำไมไม่มาดูแลในการสร้างเสนาสนะต่างๆโอ้โห บางท่านเนี่ยที่เขามอบพื้นที่ให้สร้างวัดนี่ก็บุญแล้วนะ เขามีพื้นที่ให้จะให้เขามาสร้างเสนาสนะอีกเหรอ แล้วอีกอย่างเนี่ยมันมากันหลายยุคหลายสมัยแล้วนะ มันไม่ใช่ว่าเขาเพิ่งจะมาสร้างวัดกันนะ ก่อนจะเป็นวัดเนี่ยมันเป็นสำนักสงฆ์มาก่อนนั้นการเป็นสำนักสงฆ์ขอตั้งเป็นวัดมันก็ใช้เวลานะ แล้วอยู่ๆเนี่ยเสนาสนะต่างๆมันก็ผุพังลง คนที่มาดำรงตำแหน่งเจ้าวาดท่านก็ต้องมาดูแล นะท่านต้องหาเงินหาทองเองไม่ใช่ว่าอยู่ๆนะอยู่ๆแล้วท่านจะไปเอางบจากที่นู่นที่นี่มาแล้วเดี๋ยวนี้ไม่ได้นะ เพราะว่า สมภารเป็นเจ้าหน้าที่นะ เป็นเจ้าหน้าที่รัฐเหมือนกันนะ ทำอะไรทำนี่มีคุกแถมนะท่านรู้ไหมไม่ใช่ว่าอยู่กันแบบสบายๆนะ อย่างเราเนี่ยเป็นเจ้าของบ้านเรายังไม่มีปัญหานะแต่วัดเนี่ยเจ้าวาดเนี่ยถ้าทำอะไรผิดนี่มีคุกแถมนะผมจะบอกให้นั่นเหมือนที่เขาโดนกันนะฮะ ที่เขาโดนกันนะระดับโอ้โหระดับพระผู้ใหญ่ยังเข้าคุกเลยยังเดินเข้าคุกเลยเห็นไหมนะ นั้นท่านจะมาโอ้โหนะเห็นบางท่านวิพากษ์วิจารณ์เหมือนกับผู้รู้อ่ะเหมือนกับคนเก่งอ่ะ นะแต่ท่านเหมือนกับท่านไม่รู้อะไรเลยอ่ะนะแล้วท่านก็เข้ามาวิพากษ์วิจารณ์ นะ อะไรบางอย่างเนี่ยอย่างเนี้ยผมบอกนะ พอเขาเอามานะเอาโอ่งใส่น้ำมีคนลงไปนะ โอ้โหด่าพระกันน่าดูเลยเข้ามาด่าพระนะคนอบโอ่งอ่ะเขาบอกว่าเดี๋ยวนี้ไม่ใช่มีแต่ไก่แล้วนะมีคนอบโอ่งโอ้ยมาด่าพระด่าวัดกันน่าดู นี่ผมบอกนะครับ เอาเข้าจริงๆนะกิจกรรมอะไรลักษณะที่แบบเนี้ยโบราณบางทีเขาก็มีนะบางพื้นที่เขาก็มี มันไม่ใช่เป็นการอะไรนะมันเรื่องเกี่ยวกับการรักษาเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพ นะบางทีเขาก็มีอบสมุนไพร ไอ้นี่เขามีนะเขามีนะการที่ใช้น้ำมาช่วยในการบำบัดในการรักษาเขามีกรรมวิธีมาตั้งแต่โบราณโบราณ นะก็แล้วแต่เกจิองค์ไหนเขาจะถ่ายทอดมาแล้วก็ทำแต่ทีนี้ว่าพอมีการทำอย่างนี้ในปัจจุบันนะมีบางคนไม่ชื่นชอบก็ถ่ายรูปถ่ายคลิปไปแล้วก็ไปวิพากษ์วิจารณ์ไปเปิดให้เขาด่าก็ถึงบอกว่าตอนนี้ วงการพระก็เหมือนกับนะตำบลกระสุนตก นะอะไรไม่ได้อยากจะด่าพระกันน่าดูเลยเวรกรรมข้าไม่สนข้าด่าไว้ก่อน นะข้าด่าไว้ก่อนใครมาเป็นพระตอนนี้อยากจะด่า นะแต่ตายแล้วก็เข้าไปเผาในวัด เนี่ยอย่างเนี้ยฮะ ผมก็โอ้โหนะเอานะอยากจะด่าก็ด่ากันไปแล้วกันนะบาปกรรมมันอยู่ที่ตัวท่าน นะก็ผมก็ยกให้ดูแล้วนะครับว่าคนที่นะว่าพระว่าวัดเนี่ยท่านไปดูอ่ะนั้นผมบอกไว้ท่านจดไว้นะจดไว้ว่าวันนะทำไดอารี่ไว้นะหรือเวลาที่ท่านด่ามาในเพจในเฟซในอะไรต่างๆท่านแคปข้อความไว้นะ แคปข้อความไว้แล้วท่านลองดูนะครับว่าท่านจะมีเวรกรรมมาหาท่านเมื่อไหร่ นะมันอาจจะช้าหน่อยแต่ว่ามันมีแน่นอนอย่างบางคนเนี่ย10 ปี 20 ปีเห็นนะ ที่ว่าพระว่าวัดเนี่ย10 ปี 20 ปีเห็นเลย นะตายเพราะมะเร็งนะตาย นะคือบางทีเนี่ยนะผมบอกนะเวรกรรมมีจริงนะ อันนี้ผมไม่ได้แช่ง นะไม่ได้แช่งแต่คุณลองลงไดอารี่ไว้นะบอกว่านะวันนี้มีประเด็นข่าวนี้วันที่เท่าไหร่เดือนไหนนะลงไว้แล้วก็เอาฝากไดอารี่เนี้ยนะฝากงานเขียนเนี่ยนะให้กับญาติไว้ให้คนไหนก็ได้ให้เขาเก็บไว้ นะคนที่อายุน้อยกว่าท่านนะให้เขาเก็บไว้แล้วดูซิว่าท่านนะท่านเสียชีวิตด้วยอะไรด้วยเหตุอะไรและเสียชีวิตเมื่อไหร่เขาจะได้เอาไดอารี่มาดูว่าอ๋อ โอ้ด่าพระด่าวัดเมื่อวันที่นี้เดือนนี้นะครับก็เลยเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะลองเอาไดอารี่มาดูผมว่านะครับเพราะว่าท่านไม่มีสิทธิ์ได้ดูหรอก นะท่านเป็นอะไรไปแล้วตายไปแล้วนอกจากท่านจะเป็นโรคแล้วท่านอยู่ระหว่างการรักษาเนี่ยท่านอาจจะเอาไดอารี่ของท่านออกมานั่งดูก็ได้แล้วก็คิดอยู่ในใจหลังจากเป็นโรคร้ายแล้วท่านก็มานั่งนึกไม่น่าเลย ไม่น่าไปแสดงความคิดเห็นไม่น่าไปด่าพระอย่างนั้นเลยไม่น่าไปด่าวัดอย่างนั้นเลยแต่มันก็สายเกินไปแล้วไง เหมือนหลายๆคนน่ะ นะที่ทำบาปทำกรรมมารู้อีกทีนะครับมารู้อีกทีนะอย่างที่มือนะมือหงิกมือง่อยหรืออะไรอ่ะมารู้อีกทีบอกว่าเราเคยทำไอ้นู่นไว้ทำไอ้นี่ไว้มารู้เมื่อสายแล้วไง นะมารู้เมื่อสายแล้ว นั้นเนี่ยเขาบอกว่าบาปกรรมเนี่ยอยู่ที่ใจ แต่ตามมาแล้วมันก็จะอยู่ที่กายฮะ นะอยู่ที่กายท่าน นั้น ผมบอกเลยนะครับนะท่านอยากทำต่อไปก็ทำไปเถอะนะจะด่าจะว่าจะอะไรถ้าท่านคิดทำแล้วสบายใจนะทำแล้วนะทำแล้วท่านมีความสุขความสุขวันนี้ก็คือการแสดงด่าว่า นะความทุกข์มันจะมาที่หลัง นะมันจะตามมาท่านเชื่อสินะยังไงก็หนีไม่พ้นหรอกมันตามมาหาท่านอยู่แล้วล่ะนะไม่วันใดวันหนึ่งนะ ก็ลองดูแล้วกันนะผมถึงบอกไงท้าให้ท่านเลยลงไว้ไดอารี่ไว้เขียนในกระดาษไว้เอาสมุดไว้เล่มหนึ่ง นะสมุดไว้เล่มหนึ่งแล้วท่านก็เขียนวันที่9เดือน9นะ ได้มีการแสดงความคิดเห็นด่าพระวัดนู้นวัดนี้ไว้ นะประเด็นนู้นประเด็นนี้ลงไว้นะครับ แล้วท่านก็ฝากไดอารี่ไว้กับนะไว้กับญาติของท่านเวลาท่านเสียชีวิตไปเขาจะได้เอามาดูว่า นะด่าพระไปเมื่อไหร่อะไรยังไงนะนะฮะ